กราบสวัสดีรอบค่ำๆจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสน้อคือสมัครบ่คุ้นบ่ เคยตาแม่นบ่พี่น้องอยู่เถียงนาเจ๊ตุ้ยตุยอยู่ที่สวนมันของนางนะจ๊ะ ออกมาปิกนิกสักเล็กน้อยพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ตอนนี้ก็คือ แกงหน่อไม้เบิดแล้ว ท้องยุบแล้ว ปิ้งลูกชิ้นกับปิ้งมันต่อจ้าพี่น้องจ้าขุดมัน เฮาปลูกไว้แต่ก่อนสิลงนาพู้นแหละมันนั่นอันแก้วเนาะ เฮาก็มาขุดกันว่าโอ้ยได้บ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าขุดหลายเทื่อแล้ว ก็เลยมาปิ้งสักเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคนเนาะปิกนิกอีกแล้วเนาะ <laughs> ไปจ้ะพี่น้องไปชมว่าสิเป็นตากินบ่หรือว่าสิเป็นตาทิ่มเนาะมันเฮานี่ มาพี่น้องสิเพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่จอบเบิ่งสิเพิ่นพี่น้อง จอบเบิ่งจ้าสิเพิ่นบ่เห็นเฮาดอกเฮาบังกกกล้วยอยู่พี่น้อง จอบเบิ่งจ้า สิเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันนะจ๊ะ ยมหยิบงบหยิบปิ้งอิหยังหรือว่าปิ้งทอดไม้หรือว่าปิ้งอิหยังบ่พี่น้องสิเพิ่นบ่เห็นเฮาดอกเฮาจอบเบิ่งอยู่กกกล้วยนะจ๊ะ พี่น้อง
จ้า
<laughs> มาจ้าทุจ้าแม่ใหญ่สบายดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดอิหยังน้อ
เฮ็ดไม้แดกลูกซีนปิ้งให้บ่าวน้อยกิน
เนาะจะแม่นเลิศเนาะ
มันก็รับไปแล้ว
ผู้บ่าวน้อยน่ะก็นอนท่าพี่น้องเอ้ยอุกอั่งสรนังกะสามิเด้เนาะ
มื้อแรกก็สินอนหน้ากับผู้บ่าว
น่ะ
นี่เฮ้ยมันเองนะแซ่บแซ่บเลยพี่น้องผม
แซ่บอีหลีบ่เฮ้ย
อืม
ปิ้งมันบ่เฮ้ย
ไอ้มกเผือก
มีฮอดเผือกอีกบ่เฮ้ย
ต้มบ่มันต้มต้องมาต้มอยู่หน้าพี่เนาะ
ยอดมัน
ต้มอิหยังแม่ใหญ่ต้มเป็ดบ่
บ่ถ้าเจ้าว่าอยากต้มเลย
โอ้
ต้มเป็ดเฮ้ย ต้มเป็ดก็ต้มเป็ด
ต้มอยู่บ่าวน้อยเนาะ
<laughs>
มาเอา
มาแล้วหน้าน้ำก็ได้มาเฮ็ดข่อยแล้วจึงเอาไป
เนาะเฮ้ย
ใช้ถ้วยนะ
ถ้วยก็อันเก่าแล้วเฮ้ย ปิ้งมันจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าปิ้งมันกับปิ้งเผือก
มาแล้วนะคันเซิงเก่งนะน้ำ
ผู้จะว่าหันใด
คันเซิงบ่เก่งจะมา
ผู้บ่าวน้อยก็นอนอยู่เปะพุ่นจ้ามาลองป้องแป้งอยู่พุ่น
แต่ก็มักแต่ว่าไผสิบ่มัก
แนวนี้ก็มักบ่
เจ้าน่ะบ่มักบ่น้ำ เจ้าบ่มักบ่
รับไปเลย
รับไปแล้วเฮ้ย
ไปเลยไหมเฮ้ย
ไปแนวใดเฮ้ย
เอาเหอะพอได้ต่อย
เอาน้องบ่ทันฮอด 18ซ้ำเฮ้ย
พอได้ต่อย
ปีหน้าซะก่อนเฮ้ย
ได้ต่อยน้อยนึงก็มีแฮง <laughs> สบาย
น้องบ่ทันได้ฮอด18จ้า เนาะ แย่งไปก่อนเฮ้ยปีหน้าพุ่นแหละ บาดสิว่านะจ๊ะว่าเลยเว้าว่านี่แหละพี่น้องเออบ่ต้องดราม่ากันนะจ๊ะเออเนาะมีแต่ลูกหลานนี่
นอนน้ำข่อยบ่เห็นส้น15 16 7 8 ปีก็ยังกินเลย
<laughs> เจ้าบ้านได้โอ้จักสิเป็นเราไปอีหยังก็ดอกกระเดี่ยบ่จักสิไปเรียนแข้งบ่
เอาเจ้าสิแดกบ่ได้สามารถเจ้าบ่
เอากระแดกผ้าโปกๆแล้วก็เสียบๆแล้วก็แล้ว
เสียบเสียบเลยเจ้าเสียอะไรกันบ่เรา
ห่วย
มันก็เสียบซับล่ะ
บ่เลว
เจ้าสิเฮ็ดไปได้ก็เดี๋ยวบ่แดก
อื
ครึ่ง
อ
แน่สิเฮ็ดได้จ้าเฮ็ดได้นี่ต่อ
โอ้ย นะจ๊ะปิ้งมันแล้วก็สิปิ้งลูกศิษย์อีกพี่น้องเอ้ย
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวกันบ่มีผัวปะเหี่ยวพืช
อันบ่มีผัวก็บ่ เอาจังว่าแนวนั้นบ่ เออ
เอาคันบ่มีผัวมันก็เหี่ยวพืช
เอาแต่อันผู้บ่าวผัวนี่เขาก็ยังเหี่ยวได้
เหี่ยวได้อยู่ห้องมันผืดมันบ่คือเขาผู้มีผัว
ติ
กลัวนะมันเหนียวโล่งเฮ้ย
เจ้าไปเบิ่งแน่ให้เขาไปเหี่ยวใส่แข่งกันเบิ่งในนุ่นซ้ายนะผู้มีผัวนะโกนโจกโว้
ผู้บ่มีเด้
ผู้บ่มีผัวนอนบ่โกนซ้ำ
เออ แม่นอยู่ว่าพี่น้องไผยังบ่มีผัวคอมเมนต์มาแหน่เออแม่นความลาวบ่หรือว่าจะได้ไปพิสูจน์ไปเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อจะมาคอมเมนต์ เล่าสู่ฟังแหน่นะจ๊ะ เป็นไงเฮ้ยพอสุกหรือบ่
โอ้ยมันสุกแล้วเดี๋ยวนี้สิกินให้เบิ่งนะ
ว่าอันใดก็ได้
เออี
ทันท มันม่วมันอิหยังอยู่
ปิ้งเม็ดนะมันแซ่บเด้อไว้ให้มันเย็นจึงกินนะ
โห เอาปิ้งเบิดบ่เฮ้ยบ่พาปิ้งเบิดเฮ้ย
เอา
เอากินเอาซ้ำกินแล้วก็สิปิ้งลูกชิ้นนั่นเฮ้ย
อันนั้นบ่เอาออกบ่
เออ เออเอาออกเฮ้ยจังปิ้งลูกชิ้นอันนี้มันสุกไวบ่
ย่างไว้เลยก็บ่ได้
มันจะสุกไวเอากินลูกชิ้นเอาเฮ้ย ตัวนี้นะมันหง
กินกล่องมาดีได้
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคันบ่มีผัวเพิ่นเหี่ยวพืชเขาว่า
กำลังปิ้งมันสิแซ่บๆพัดว่า ให้กันเอาออก มันกำลังสิสุกได้อา
เออ ไปในแม่น้ำ เขาตื่นแล้วไปในแม่น้ำ
วิน
กินอยากกินหัว
เข้าไปซะบ่ละบิน
กินหัวกลมๆเนี่ย
มาพี่น้องมาเสียบลูกซีนก่อนบาดนี้พี่น้องเอ๋ย
ไปไปเสีย
เสียบอะไรนะ
เสียบลูกซีน
เสียบจูบ
จูบจูบ <laughs> ผู้เรานะก็ว่าเป็นเราคันเบ็ดโอ้จักสิเอาเรามางามยังก็กระเดียบ่
เอาข้อยก็อย่ามันเสียนซับปากผู้บ่าวข่อยเนาะ
โอ้ ให้มันซับเขาแด่เฮ้ย
เพื่อมันบ่เป็นตาสุกเว้ย
โอ้มันบ่เป็นตาเอ้ย
ยังก็เลย
แต่ก็ไว้ให้มันเลิกก่อน
เอามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเป็นตาซุกอยู่บ่พิจารณาซอยกันเบิ่งบ่ดูมันเป็นแนวใด ปิ้งลูกชิ้นเนี่ยมันสิกินง่ายพุ่นนะเฮ้ย
อืม
ไป
ง่าย
บ่าวน้อยน่ะก็นอนท่าอยู่เฮ้ย บ่ได้เด้อเฮ้ยมันจะเป็นได
ไปเสียบไปเสียบไปเสียบ
มันจะเป็นไดเฮ้ย
นะเธอสิกินให้เบิ่ง
เอากินเบิ่งดูเฮ้ยสุกอยู่บ่ เหาะบ่สุกจะขาบ่แหลนอยู่
เอา
มันขาว
มันข้าว
<laughs> มันขาวเว้ย
เออ
เออเนาะ กินเฮ้ยกิน
เออผงคากะหลี
กินเถอะ
สบายดีจ้า
จ้าสบายดีรอบค่ำจ้าพี่น้อง
มันผงได ผงกว่าตัวนั้น
เพราะ มันสิแสบสมันเรื่องเฮาอยู่บ่เฮ้ย
นี่ก็บ่ฮู้อยู่บ่ได้กิน
เนาะ อ่ะ
ว่ามันบ่สุกแล้วได้อ่ะ
แต่พอกิน จืด
จืดบ่เฮ้ยบ่หวานบ่ หาคำตอบมาเฮ้ยหาคำตอบมา ได้หรือบ่ได้
มันยังฮ้อน
ก็โอเค
ยังไง
แต่ว่าตัวนี้มันออกจางๆรสชาติมันนะ
ยากปะนะบ่เฮ้ยคำตอบมันยากปะนะบ่คำตอบบ่อยู่
คุณอยู่บ่ฮู้สิตอบจังได้
มันไม่ค่อยหวาน
เนาะ
ธรรมดามัน
หรอ
แต่
กินลูกซีนพี่น้องบ่อะไร
แต่ก็ซ้ำนี่แล้วมันเนาะเสียซ้ำใด
กินลูกซีนจ้า
ก็มีแต่
ถ้าสิ
พอ
เธอนั้นที่จะตอบได้
เอาหวานกว่านี้ก็คือจำน้ำตาล
มันบ่คือโหสีนะเนาะ
<laughs> เสียลูกซีนพี่น้องวันนี้เรากินปิ้งลูกซีนนะ
นั่นแหละบ่เคยกล้อง
ปิ้งซีนจะซื้อลูกซีนมา1 โลเนาะ กินเนี่ยมันง่ายๆ ปิ้งมันนะมันหง เอาทุกอย่างอนามัยมันออกกันพี่น้อง
บ่แซ่บเหมือนในหมกมันเนี่ยนะพี่น้อง
มันเป็นอะไร
ก็แซ่บอยู่
ขอจะทาแนวอันนั้นดิ ไม่ใช่ถ้วยจานนะเฮ้ยเบิดแล้ว
บ่มี
ยัง
วูด
เอาไว้หายจะตุ๋ยใส่มือแรง
วางไว้แล้ว
มันจะตุ๋ย
มึงด้วยเจ็ดตัว
ก็บ่ได้ใส่ทุกอย่างเด้อ
ฮะ
<laughs>
เป็นว่าก็ได้ ไปหากินแต่ปลอดภัยเด้อ
นั่นบอ
ก็บ่ได้หากิน
ยึดอกพบธงนะไม่ใหญ่
ไปหากินแต่เด็กน้อยกำลังแตกใหม่เด้อ
เสียบแบบนี้เลยพี่น้องเสียบแบบนี้อ้าวเฮ้ยอยู่นั่งให้เป็นประโยชน์เฮ้ย
เฮ็ดแบบนี้
เสียบแบบนี้ได้จับเสียบแบบดำ
เออเฮ็ดแบบนั้นแหละ
มันก็ไปย่างแบบนี้นะเอ้าเฮ้ย
มันจังสิอยู่ไผเฮา จังบ่หมุนไปหมุนมา
เสียบเฮ้ยเสียบ
จู
ยาวมันบ่ตรงนี่โอ้ย
อยู่โคกอยู่ป่าบ่แม่นอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ไร่อยู่นากับแบบสิแหละพี่น้องเอ้ย บ่สะดวกสบายแต่กะ
ไม่ใช่ว่าสิเข้าไม่ปิ้ง
ม่วน ลืมออกมาแล้วก็คือว่าสิเอาหยังสิเอาหยังนะไปจับอาซะทิชชู่แล้วไปซื้อทิชชู่แล้วไปจับอาซะ
แล้วออกมาอยู่บ่กุญแจนั่น
ออกมาอยู่
เห็นว่าลืมบ่
เขาอยู่เฮือนอยู่ซะ
อยู่
ไปก็ได้
ได้อยู่เนาะ
ตัวนี้ให้มันหนาวกว่าพวกนี้
แต่บ่ได้ต้มน้ำอาบบ่นะ
เออแต่สิไปต้มน้ำอาบบ่น้ำ
นั่นจังหวะแหละ ปกตินะไม้ถังเบิดแล้วก็เปิดไม่
ผูก
กับสีอุ่นเนี่ย
เลยต้มน้ำอาบดูนะเฮ้ย
จะนำหมอนึ่งนะ
เอาไป
น้ำมหนึ่งบ่เฮ้ย อยากได้เครื่องอัน ทำน้ำอุ่นอยู่จ้า
เจ้าก็ไปอาบอยู่กับบดเจ้าไปใส่กุ้งนะน้ำจังงาย
ไม่ได้คุณใส่ไดเวียดไม่ได้ คุณต้องหาไดไทยมาใส่
หรอเกี่ยวกันหรอ
ต้องเตี้ยวค่ะ ขนาดไดกะทิของอนยังได้เปลี่ยน
เอาสิ มันบ่ได้บ่เฮ้ย
เธอเข้าใจบอกว่ามันหูมันน้อย หูน้ำอุ่นมันน้อย เราไปเปิดมันก็เต๊ะเต๊ะเต๊ะมันบ่ตัดเลยเราต้องมีแท่งน้ำนะอัดนะ
หรอ
ใช่แล้ว
ต้องใส่แท่งน้ำด้วยหรอ
แล้วมันจะได้ไม่แพ้
หรอ
เออเน่าแล้วเราสีจัง
เราพอไหมนี่
สุกเตาไหมล่ะ
น่าจะสุดอยู่พอก่อน ก็น่าเราจะได้เห็ดแท่ง
พ่อหวา
น้ำ
พ่อหวาน้ำ
พอแล้ว
พ่อบอก
มันแผ่ได้
มันจุกจะออกเนาะ
โอ
ปลามันจะปิ้งเธ
เออ
้ยมันค่อยไหม้แล้
อเดียวได้เนาะ
มันตอนนี้จะตื่นแซ่บได้ไหม
ว
เขาจะกินดูเขาจะยากอยู่
ใส่ขี้ที่ไม่ใส่หมูเลย
ใช่เดี๋ยวเขาทานกันนะ
ปิ้งลูกชิ้นจะเฮ้ยถือกล้องไปให้กันนะเฮ้ย ใส่น้ำใส่นี่ไปเลยได้พี่น้อง
ถือบ่ได้ มึงเบิ่งกูก่อน
ใส่น้ำใส่นี่ไปเลยได้บาดนีนะ
มันบ่หาวตัวดาวตัวไม่
ตัวไหนหามันเบิดแล้ว
ตัวนี้มันตากฝนตากแรงตากฝนอยู่
มันตัวนี้มันดังเดิม
มันแต่รุ่นตะกี้ เป็นอะไร บ่แสบ
บ่
มันโบราณบ่อน้ำตะกี้มันดูอีปูอีปู
มันโบราณอะไรนี่นะ ตัวนี้ปุยปูห้าคน
ว่าอะไรก็ได้
มันตะวันทุกความมาใหม่เป็นพันมันพัน
มันเลี้ยงหัวอาหาร
มันพาญี่ปุ่น
มันอันนี้นั่นปลูกตามไหแล้วเวลาเดือน11 12ของแฮปพุดตามติ้งนั่นนะ
โอ้
มันแตกเกินแต่เคิบแต่เคิบ
มันคือบ่เซิงกันสนาม
แต่เขากินน้ำแน่ โอ้ยแซ่บกินกับเขาไปกินแห้งง
โอ้
มันเป็นเส้น
โอ้มันเป็นเส้นแล้วแม่
มา
วันนี้ด้วยเนาะ
มันสิกินทำอะไรนี้
เสียบออกเสียบเข้าอยู่ดีนะ
ขนาดแล้วเราจะเป็นคนบ่เคยเสีย
บ่ได้ มันสลายไปสีซะเด้อ
เสียบผิดเสียบถูก นั่นเด้นะ
กระสร้างมันนี่ซะเบ็ดเอามันเป็นอะไร นี่ ยังบ่สุกอยู่บ่เฮ้ยมันตัวนั้น
บ่ยังน้อยนึง ใกล้สิสุกแล้วล่ะ
อีกแล้วบ่
ใจรอ
ใจเนี่ยมันฮ้อนก็ไฟกูเด้อเดี๋ยวนี้นะเด้อ
มันสิจี้มันอย่างเงี้ยเบิ่งแล้ว ขึ้น
อ้าวเบ็ดออกเป็ดออกเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ตุ้ยเผือกจ้ามันสิสุกบ่
สุก
แข็งจะดีอยู่
มันบ่สุกยังว่าทิ่มข้าวพืชเต่านั่นมันจังสุก เออ เสื้อกันเลยนะเฮ้ย
มันเผือกมัน
เผือกเนี่ยมันอันนั้นอยู่แล้วมันเด็ดมันบ่คือมันเนื้ออ่อนคือมันแก้ว
เผือกกระโดด เป็ดสิแตกเบิด
มันกินโลดผู้เจ้ามันก็บ่กิน
คือเจ้ามันก็ไม่กินจ้า
กินได้ไหมคนจะจาน
เออตุ้ยเอ้า
เออไปห้างนี่ก่อนไปแซ่เนาะไปก่อน
เบิ่งสิซีมาอีกจักหน่อย
เอาไปกินมื้อแลงนะ มันจำเป็นเลยพี่น้อง นี่ อย่าโทรหาแล้วไอ้ อย่าโทรหาไอ้
ซีมบ่อีก
เอาไว้ให้หน่อย
เอาละตุ้ย
จะแม่เช้าดองเนาะ
อย่าโทรหาแล้วไอ้เอ้ย
อย่า
อย่าน้อยโทรหาแล้วจ้า
ลูกเคอกับยาอัน แม่ยาไปหาเฮ็ดแต่ของจนว่า
<laughs> ของใจกันไว้สิตีกันวะ
ลูกเพอมันแห้งลบเออยามันแห้งลบลูกเพอ
<laughs> มาจ้ะพี่น้องมาฮับปีกันเนาะนะจ้าบัดดีดอ
สุกสุกกลัวมันอยากสุกแล้ว
มาพี่น้องมาซิมเบิ่งมันเนาะ มันสิแซ่บบ่เนาะขาวไปแล่นอยู่จ้า
เดี๋ยวมาดูที่ว่าเขาเป็นเลย แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ดาดปากอยู่บ่
แซ่บอยู่เท้ากับ แซ่บ
เอาย่างมือแรงน่ะนะ2 4 6 7หัวผม
แซ่บอยู่เนาะ
มันก็สิสุกก็ได้
ปิ้งมันพี่น้อง
มันยังสุกอยู่ยังอีกครั้ง
แซ่บ เอ้า
โอ้ยหอนมือได้พ่อแม่เว้ย
โอ้
มันอยู่หลองนี่หาต้มมึง
เออ
ได้บ่เฮ้ย
ได้อยู่เนาะ
ล้างก้อนที่น้ำ
ได้อยู่เอาเฮ้ย
เย็นเลยไปคล้องเข้าไป
จับกล้องกับพี่น้อง เอาเป็นตายุเฮ้ยมันเป็นตายุอด มันอ่อนเฮ้ยไม่ตัวนั้นมันอ่อนเฮ้ยเออ
ถึงสิอ่อนกับบ่ฮะ
บ่
ไม่กะ
มั่นใจแล้ว
กระ
เอาขึ้นรถเฮ้ย ขึ้นช่องรถ
เห็นแล้วดิ
อลี
เออตูดไปเฮ้ย แบ่งที่แบ่งทาง เนาะ
อ่อนเลี้ยว
ปิ่งลูกศิษย์สู่ชีวิตแห้งพี่น้องจ้า โอ้ยหัวตอบแดดเฮ้ย หัวตอบแดดเฮ้ยเหลือมาบ้า
มันบ่มีกันสาด
บ่มีการสาดนะเฮ้ยอุกอังเดี๋ยวเนาะ ปิงลูกซีนจ้ะพี่น้องจ้าปิงลูกซีนสู่ชีวิตแห้งเนาะ
สุกบ่เฮ้ย
บ่แม่นตะเวนสองหน่วยบ่
สุกเด้อ
สุกอยู่
กินบ่
คือว่าตะเวนตกแล้วมันยังมีขึ้นอีกอยู่บ่
อืม <laughs> จะคือว่าเอาน้ำมันเย็นหรือได้น้ำเนาะปิ้งลูกซีนจ้ะพี่น้องจ้ะปิ้งอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเข้าไปเอาไม้ปิ้งแต่ลืมไม้ปิ้งแล้วก็ลืมน้ำมากินอีกนะจ๊ะเออ
บ่ได้จักอย่าง
<laughs> บ่ได้จักอย่างสรุปคือบ่ได้จักอย่างเนาะและโหลดคลิปไว้อยู่เฮือนก็จักได้จักหยัง
โอ้ยเผือกใหม่
เออเหลือเป็นก้อนเท่าถ่านเนาะ
ที่ก่อนได้ยังมันบ่เบิด
น้าตุ๋ย เผือกไหม
เผือกไหม้
ผักคะมาแกงใส่อีก
เออเนาะเผือกเนาะเอ้ย
น้าตุ๋ยเผือกใหม่
โอ้ย
ทอดไข่กะไหม้ จี้เผือกอบเผือกกะไหม้
หากว่า
ให้กินเด้อข้าวข้าวเนี่ยกินเด้อ
เออกินแล้วเฮ้ยกินแล้ว
หากว่าให้อันเอาข่าวอันนี้เนาะมันนั้นนะมันไม่นะ
ไหม้เบิดเลย
ให้กินเด้อข้าวให้เดียวนี่เด้อ
อู้กินโลดมันแข็งนะมันขึ้น
ควันตรวจตรวจเฮ้ย
จะเบิ่งบอกเผือกเจ้าดิ
อย่าหัวมัน
ควันตรวจตรวจจ้า
เขาต้องมกให้อีเท้ามันจึงสุกเนาะ
บ่มันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันหึง
เออมันแข็ง
มันบ่ได้ปลูกเด้อ
เฮ้ยทางในมันก็เป็นแต่แซ่บอยู่เลยนะ
เออทางในมันก็ได้อยู่
อ๋อ
เอาไว้ให้นางกินจ้านั่นแหละใส่นั่นแหละ
เฮ้ย กินไอ้ที่จุ่มหอยเถอะ
มันสิบ่ไหม้ถ้วยบ่
จุบบ่เฮ้ย กินข้าวกับผู้บ่าวเนาะเฮ้ย
มาเด้อกินข้าวเด้อจ้าสิจูบหอยให้ผู้บ่าวหน่อยเด้อเฮ้ย
โพดโพมักโมมักแตง
มันสิบ่ไหม้จานแล้วบ่เฮ้ย
ท่านั่งเนาะเฮ้ยเนาะท่านั่งกินกับข้าวข้าวกับ
ก็บ่ใส่จานเลยตัวมันห่อน
เอามาเบิ่งตุกจีนเฮาเดี๋ยวมันใหม่แล้วเฮ้ยพอปีกแล้วแหละ
กูก็ยังเป็นห่วงอันเผือกอยู่
นะ ก็จูบมันสิยากบาดเดียว
จูบให้ผู้บ่าวเนาะเดี๋ยวว่า
โอ้
โอ้ ก็ยังว่ามันใหม่แล้วโอ้ยใหม่แล้วโซดาก็ใหม่แล้ว เรียบร้อย
เล ย
เนาะ
จ้ามานั่ง
ไม่นะ
เอาไม่นะ
มึงไปย่างกูย่างแล้วมันไหม
ทอดไข่ก็ไม่
ตายแล้ว
จี้เผือกก็ไม่
คอยจะกินน้ำมิ่มก็แล้วมันจังว่ามวน
ปิ้งลูกชิ้นก็ไม่
มาแต่เป็นห่วงเผือก
เอากี่เท่าใส่แน่กว่า
บัดว่าเบิ่งลงชิ้นผัดหว่า
เจ้าเอากี่เท่าใส่แน่กอไฟนั่น
โอ้ยทำไมมีแต่อันมันไม่เฮ้ยมันไม่ไพ่แห้งกันยังว่าเอา
เอากี่เท่านั่นใส่กี่ดินใส่นั่น
ที่ดินนี่แหละ
ปุ๊บกี่ดินใส่นั่นใส่
มันไหม้จ้าพี่น้องจ้าเนาะ
ไอ้มาเด้อไอ้
อย่ามาเล่นกันย่างๆกับก้อยนะ
ไอ้มาเด้อไอ้เด้อ
ไม่จริงๆ
ไม่เลยเนาะ ไม่หรือปะจักซุกหรือปะจักเฮ้ยหาถ้วยหาจานมาหน่อยแม่เฮ้ย
ย่าง ข้างหนึ่งน่ะมันบ่ได้สุก ข้างนี้จนไหม้แล้ว
โอ้ไพ่มันแห้งกันยังว่าไพ่มันแห้งผมบ่เชื่อ
โอ้โห กูกินมันดังๆนะเป็นตลอดอยู่บ่เฮ้ย
มันเป็นอะไรเฮ้ย
มันหอน
ในใส่มันซุกแล้วเราอยากกิน
อุ้ยหักแล้วนั่น
หักแล้ว
อยากที่แตกกับข้าวนี่น้ำ
หักแล้วเฮ้ย
มันมีอยู่มันนะ
เอาออกที่เคยสุกแล้วบ่จ๊ะ
โหนะมันสุกอยู่อ่ะ
อันใด
สู้ชีวิตแห้ง
มันนะ
บ่อยากสุกปานใด
อาม่าก็สิแตกกับเขาอันนี้ก็ยังเหมือนมันยังแข็งเลยนะ
เฮ้ยสุกแล้ว
สุกแล้ว
ข้างๆนี่บ่สุกนี่มันสุกแล้วนะ
กินโลดนะทำไม
โอ้บ่ได้โหบ่ได้บ่ได้เสียบไปสิบ่ได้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  มันบ่ได้
เป็นได้
อ่อนไหมเออเจ้า
มันสุกเบิดทั่ว
อ่อน
เหล่าอันอ่อนโพด
ไม่มันอ่อนโพด
นั่นเห็นไหม
แน่ข่อยก็ย่านอันนั้นเหรอเนาะ
หั่น
ข่อยก็ย่านมันซ่าเออถ้าเอาใหญ่กะ
เออมันต้องใส่อันเดียว
เนาะ
อืมฉีก
อันเดียวมันก็โง้ย
ฮะ
มันก็โง้ย
บ่มันได้พริกมันใส่ได้พริก
บ่มันได้พริกง่ายได้อันเดียว
อันนี้มันบ่ได้เลย
อืมอันนี้มันใส่หลายโพด
ใส่
ไม่ได้
สุกแล้วลูกชิ้นน่ะนะ อืม
เจ้าก็แยงไส้เลย
โอ้ยคำเขานึ่งพอแห้งแล้วแต่ห้ามาขาง
เขานึ่งมาแล้วมันแห้งละอาดไปเอาไป
ในใช้จานนี้จ้ะ
อาจารย์ให้ อาจารย์ให้ก็
บ่มี อย่านะอย่ามาสั่นเล่นๆอยู่แถวนี้นะ เออ
<laughs> สู่ชีวิตแดงในการปิ้งลูกศิษย์พี่น้องเอ้ยใหม่คักใหม่แน่ไม่
เอาไม่ไหม้
หนอ
เอาแบบไม่ไหม้
ไง
เออเอาพอเฮ้ย
อืม
ทุก
สุกบ่
เออ
อุ้ยกินแล้วนะ
ค้างมันต่อมัน
บ่ต้องเอาออกดอกนั่นนะ
แต่ค่อยยังกินดิบ
มันเออมันเด้อเฮ้ยเอาขึ้นบ่
จะว่าเขาได้
มันน่ะมกเลยบ่
บ่ ป้ามาหัน
อ้าวละตุยยาก
บ่ป้ามาหันแล้วเมื่อแรงจะสิมก
มันสุกตลอดค่อยเจ้านั้น
แล้วเจ้าคือบ่ปิ้งมันก็สาระ
บ่ไปปกวิ่งมาแรงมันสิบ่เบิดดอก
เราจะเป็น
มานั่งกิน
จิกผู้บ่าวมื้อแรก
อืม
เอามาในถ้วยถวดนะเบิดแล้ว
โอ้ยมันสูงโพด กล่องหลังเลยเนาะ มาเด็กๆผ้ามักบกนี่เป็นตัวขัว
มาจ้า ลูกไอ้ลูก ยำป้อนบ่
ไม่ไม่อีหลี
ไม่นะ ตีกันให้เบิ้งเนี่ยตีกันเลย ตีกันเลยตีกันเลย
ไปกินกินแล้วจังเปิดตู้จังพอน
เพราะเปิดได้ว่าแบนเบิด
เบิดบ่
ถอดเลย
จักตู้อยู่อันนี้ก็เอามา
ทันทีว่าเบิด มาหามมา
มามา
มาหามน้อยมาไกลหามใหญ่
กินไหมบิน
เอาตัวมันดำนี่
กินแล้วก็หัวตบดับนะบำรุง
บ่ได้
มะเร็ง อันมีกัดจะเริ่มเติบโตแต่ว่า
บ่ได้เหอะแต่กูยังเห็นกะ
สืบเสื้ออยู่บ่เฮ้ย
มะเร็งกะเออ มันก็ย่านได้เลย
หนอ
เบิ่ง
เฮ้ยมันคือพอมันเยอะนี่นัง
ยาง
อันไหน จ้างหน้าของพวกคุณ
ลูกบักแลเฮ้ย
แน่ได้
แลบรรณมงช่อง YouTube
อยาก
ไคล่าเนาะ มาเด้อพี่น้องกินอีกแล้วจ้า
มันล็อก
กินให้เบิ่งอีกแล้วจ้า
บ้านนาโมงไปหลายคนเนาะ
ไปใส่เฮ้ย
YouTube เขาบ่เฮ็ดเด้
เออเขามีทางไป
เฮ้ยก็ยังไม่ได้กินไปก่อน
นั่งดีๆเฮ้ยเรื่องนั่งหันหลัง
โอ้ยจะตดเนี่ย
ไปสิมากอบใส่เฮา
จับลูก
อีหยัง
ก็ตด
คันเป็นโต๊ะไปจับเสียมทับจอยเลย
ตามกับกุนเจียง
เฮ้ย
อันนี้นะเฮ้ย
อาจขึ้นว่านี่ตั้งต้นเมนเนาะแต่
ทำไม ยังก็ คนดูคน
จ้า
เก้าคอยแต่เก้าคอยบริต้นเมนเด้อ
มากเลย
คุณดูคนมานางเงียบก็ยังโลกเนี่ยอันนี้
ขึ้นว่านี่ต้นเมน
อืม
แต่เก้าคอยต้นบริเมนเด้อขึ้นว่านี่ต้นเมนเมนพอสักเลย
อืม
มันหนาวบนละทางในนั่น
โอ้
มันจะหนาวในหรือมั้ง
ต้นบริบังบินเส้นถึงจะตาย บ้านนี้มีลูกเนาะเดี๋ยวต้นออก
อืม
มันคือ
ไปทำตีนไปเอาไปรถเด้อเอาไปง่ายไปรถเด้อ
หนังยังดอกนะแต่ขี้ออก
ไปกินข้าวอยู่เฮือนเฮือนปู่เฮือนหยาไปโต๊ะแซม
ต้นเลยแหละมันจะออกเลย
อ่านมันอยู่บ่
โอ้ยเธอเมื่อบ้านคอยน่ะ เพิ่นอดตัว
อดโต๊ะเลย
เต้นเอาไปต้นอยู่ประตูกระดังเขามากคือเก่าอยู่ว่าเจ้ากินข้าวพี่
บอกกับแม่จะไปจ้างไล่ชีวะจนทั้งหัว
ล่มมันล่มตีเข้าคือเก่า
ออกให้ประตูมันก็ออกมันกระดังเขามากเลย
อีบอกอีเดี๋ยวไปใส่ว่าจะเจอเอาไปข้างนอกบอกได้ยินเสียงคือเก่า
ถ้าไม่กินมันบ่มานะเฮ้ย
เบิดแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
พอแล้วเบิร์ซัมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่กินลาย
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนขอบใจเบอร์ชูบุทุกคนที่ขับมาหลับสมนะจ๊ะสบายดีจ้า
เอาไว้ให้ผู้บ่าวจำน้อยกิน